สวัสดีนะครับ ต้นนี้เป็นต้นหว้านะครับ ปีที่แล้วออกลูกดกมากนะครับ เป็นหว้าลูกเล็ก แต่ก็อร่อยนะครับ ก็อร่อยดี ต้นไม้ที่อยู่ริมรั้วนี่เป็นผลพวงของนกนะครับ เป็นผลงานของนกนะครับ ที่เขากินแล้วเขาก็มาขี้ทิ้งไว้นะครับ มาเกาะรั้วแล้วก็ขี้ทิ้งไว้ พอเขาเกิดเราเราก็อนุรักษ์ไว้นะครับ ส่วนต้นนั้นเป็นต้นมหาดนะครับ นี่ครับ นี่ ต้นนี้นะครับ ต้นมหาดต้นนี้ รู้สึกว่าจะสามปีแล้วนะครับ ที่ออกลูกให้กินนะครับ สามปีแล้วนะครับ มาผมจะพาท่านมาดู ตรงนี้เป็นบ่อปลานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นทางเข้าตรงนี้ คือน้ำเนี่ย ด้านนี้นะครับแม่น้ำด้านนี้นะครับ จะล้อมนะล้อมตรงนี้เป็นเกาะนะครับนี่เป็นเกาะ ด้านหน้านี่เป็นเกาะเราทำเป็นเกาะ มีน้ำล้อมรอบนะครับ เข้าได้ทางนี้ทางเดียวนะครับ ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคย ยังไม่เคยตัดแต่งกิ่งเลยนะครับเนี่ยนะครับ เกาะนี้ อ่ะเดี๋ยวพาท่านไปดู ด้านใน ว่าจะเป็นจังไดนะครับ นี่ก็เป็นยาง ยางนานะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นยางแดงนะครับเนี่ย ไม่ใช่ยางนานะครับ เป็นยางแดงนะครับต้นนี้เป็นยางแดง ยางแดง ต้นนี้ก็ใช่นะครับ ต้นนี้ก็ใช่ ต้นนี้ก็ยางแดงนะครับ เขาจะมีความต่างอยู่นะครับมีความต่างยอดเขาจะแดงกว่านะครับ และใบเขาจะมีความมัน ใบจะมีความมันกว่ายางนานะครับ สังเกตว่าใบเขาอย่างนี้นะครับจะมีความมันนะครับเขาจะมีความมันกว่าใบยางนา นี่ส่วนต้นนี้เป็นยางนานะครับความต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเมล็ดนะครับเมล็ด เมล็ดยางนานี่จะจะมีปีกนะครับจะมีปีก เป็นครีบนะครับเขาเรียกครีบขออภัยครีบ แล้วก็จะมีปีกสองปีก ส่วนมากจะสองปีก ส่วนมากจะสองปีกสามปีกก็มีนะครับนานๆจะเจอสามปีก เขาจะเป็นภาษาอีสานกับห้องบักปินนะครับเขาก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วเวลาลมพัดลงมาล่วงลงมาก็จะหมุนติ้วติ้วลงมานะครับ อ่า เมล็ดจะมีครีบนะครับจะมีครีบถ้ายางนานะครับ แต่ถ้าเป็นยางแดงนะครับถ้าเป็นยางแดง เมล็ดเขาจะกลมๆ ตูดแหลมๆคล้ายๆลูกลักบี้ คล้ายๆลูกลักบี้นะครับ เมล็ดเหมือนยางเหียง แต่ยางเหียงจะกลม ส่วนยางแดงนะ ตูดเขาจะแหลม เหมือนลูกลักบี้ ปีกก็จะมีสองปีก เหมือนยางนานะครับสองปีกเหมือนยางนานะครับ เอ่อความต่างระหว่างยางแดงกับยางนา นะครับมีสองชนิดนะครับ นี่ ดูลักษณะการปลูก <coughs> อ่าตอนแรก เราจะใส่แถวริมนี้นะครับผมจะใส่เป็นยาง ยางแดงนะครับ ยางแดงรอดรอด รอดยากนะครับปลูกยากนะครับ <laughs> เพาะง่ายแต่ปลูกยากนะครับ ส่วนมากรอดน้อยนะครับแถวริมนี้รอดน้อยนะครับ เราก็จะมีการเอามาเสริมทีหลังก็มีนะครับ เอาไม้มาเสริมทีหลังส่วนแถว นี้นะครับแถวถัดมาตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็นยางนานะครับแถวนี้จะเป็นยางนา แถวที่สอง นับจากริมนะครับ อ่าเข้ามาด้านในนะครับเข้ามาอีกถัดถัดมาอีกแถว นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นยางเหียงนะครับ หรือ ต้นซาดนะครับ ต้นซาดบ้านเฮานะครับ อุ้ยเห็ดเพาะมาเกิดเด้อครับเด้อนี่ เห็ดเพาะฝ่ายมาเกิดครับ ใต้ต้นซาดนี่ สมัยเป็นเด็กน้อยโอ้ยขวดเอา ครับ สมัยเป็นเด็กนะครับ เวลาจะแกงเห็ดเนี่ย อ่า แม่เขาก็จะก็ แม่เขาก็จะต้มน้ำร้อนไว้รอเลยนะครับไม่รู้จะเก็บเห็ดได้หรือเปล่านะครับ พอบอก พวกสูไปเก็บเห็ดไปเขา ตั้งหม้อไว้รอเลยนะครับสมัยก่อนนะครับ ได้แน่นอนนะครับแต่ได้สดๆด้วยนะครับกินสดๆอร่อยนะครับเห็ดเผาะถ้าเรา แบบ เก็บมาเสร็จล้างแล้วก็ใส่หม้อเลยสดๆนี่ก็จะหอมนะครับอร่อย นะครับ มาดูด้านในนะครับด้านในเราใส่ทองกวาวนะครับ ใส่ทองกวาวหรือดอกจานนะครับ ดูดิครับ ท่านดูดิรกมากนะครับ <laughs> ยังไม่เคยเลยนะครับยังไม่เคยมาตัดแต่งเลยนะครับ อ่าก็จะรกประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเป็นเกาะนะครับตรงนี้ มีน้ำล้อมรอบนะครับ นี่ เอาออกแบบ ไว้แบบนี้นะครับ อ่าตรงกลางเราใส่ ต้นดอกจานหรือว่าทองกวาวนะครับ นี่ มาดูด้านในกันนะครับ กำลังตัด แต่งกิ่งอยู่นะครับ นี่นะครับสูงริ้วเลยนะครับ อ่า ป่าตรงนี้เราปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ้าวเจอแล้วเห็ดหาด นะครับไอ้นี่คือเห็ดหาดพี่น้องเด้อ ครับ เห็ดหาดจะเยอะนะครับเห็ดหาด ด้านนี้ก็มีนะครับ ด้านนี้ก็มีนี่ครับเป็นเห็ดหาดนะครับ นี่ลักษณะเห็ดหาดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็ดหาดเนี่ย ส่วนมากเขาจะเป็นนึ่งนะครับทำนึ่งแล้วก็ ทำแจ่วนะครับ อืมพูดมา หิวข้าวทำแจ่วนะครับนึ่งเห็ด นะครับ เห็ดหาดส่วนมากเขาจะ หรือไม่หรือไม่อีกอย่างนึงก็ ก็นี่ครับ ใช่หมดนะครับ นี่ลักษณะนี้ครับเห็ดหาด นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ไอเห็ดหาดนี้เราไม่ได้ เราไม่ได้เติมเชื้อนะครับ คือ พอเรามีป่า เห็ดก็มีเลยนะครับ นี่ครับมาด้วยกันนะครับ พอมีป่าแล้วทุกอย่างก็มานะครับความสมดุลหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับอาหารก็มีในป่านะครับ พลังงานมีไหมครับมีครับพลังงานหุงต้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟืนหรือเป็นถ่านมีนะครับในป่า อาหารนี้เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่มดแดงเป็นเห็ด เป็นผึ้งเป็นต่อพวกนี้มีหมดนะครับ อาหารอยู่ในป่าพลังงานอยู่ในป่า นะครับ ปุ๋ยล่ะครับปุ๋ยก็มีครับปุ๋ยก็อยู่ในป่าครับ สังเกตว่า เมื่อ <coughs> เมื่อตอนเราสร้างป่าตอนแรกนะครับดินแถวนี้ก็จะไม่ดีนะครับ ดินจะไม่ดีเอาเสียเลยนะครับ เป็นดินที่แบบ เคยใช้สารเคมีมานานนะครับ ใช้สารเคมีมานานก็จะ ทำให้ดิน เสียนะครับเสื่อมโทรมนะครับ ดินเสื่อมโทรมมาก พอเราสร้างป่าขึ้นมานะครับดินก็จะกลับมามีชีวิต นะครับ ดูเห็ดหาดครับเยอะนะครับเห็ดหาด นี่ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่คือเห็ดหาดเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับเราจะปลูก เราจะปลูกเป็นแนวโค้งนะครับสังเกตว่า เป็นโค้งนะครับ ครึ่งวงกลมนะครับเป็นลักษณะ เป็นครึ่งวงกลมเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ เราทำปลูก เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ ปลูกทีมากนะครับ อ่าเพราะเรามี กล้าไม้เองนะครับเราเพาะกล้าไม้เองเราสามารถปลูกทีได้ นะครับ มา มาลุยป่ากัน นะครับ เจอแต่เห็ดหาดนะครับนี่ นี่สุกอยู่นี่ตรงนู้นก็มีนู่น มีเยอะ เห็ดหาด โอ้ไม่ได้มาตัดแต่งนานนะครับ โอ้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะครับเห็ดหาด นี่ตรงนี้ก็ใช่นะครับ นู่นดอกหนึ่งอยู่นู่นสองดอก นู่นก็ใหญ่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะแต่งให้ สวยๆนะครับ แต่งให้สวยๆตรงนี้เป็นจอมปลวกนะครับ โอ้เห็ดหาดออกเยอะตรงนู้นนะครับนี่ เป็นกลุ่มเลยนะครับนั่น หาดออกเยอะ ตรงนี้เป็นจอมปลวก นะครับ รู้สึกว่ามันจะรกมากนะครับ นี่นะครับป่าของแท้นะครับ เป็นป่าเราสร้างเองนะครับ มาดู ร่องรอยของเห็ดเพาะนี่ นี่เห็ดเพาะนะครับ ใต้ต้นยางเหียงนะครับนี่นี่ต้นยางเหียง ครับ นี่เห็ดเพาะ นะครับ หวังว่าปีหน้าคงจะเกิดเยอะนะครับ เห็ดเพาะตรงนี้เราไม่ได้ใส่เชื้อนะครับ เขาเกิดเองนะครับ ตรงนี้เขาเกิดเองเห็นไหมครับ พอมีป่า เห็ดเขาก็มาเองนะครับเห็ดนี่นะครับ ใช่หมดเลยนะครับนี่ไม่ใช่หินนะครับเป็นเห็ดนะครับนี่ นี่ อันนี้ก็แม่นนะครับนี่ครับนี่นี่นี่ นี่นะครับนี่เลย เป็นเห็ดเพาะแก่นะครับนี่ แถวนี้เป็นต้นทองกวาวนะครับ ต้นทองกวาว <coughs> มีกระบกด้วยนะครับอันนี้เป็นกระบก นะครับ กระบอกนี้เรามาเสริมที่หลังนะครับนำมาปลูก เติมทีหลังนะครับกระบอก ก็สวยงามดีนะครับกระบอก ถ้าโตมานี่ผึ้งเขาชอบนะครับผึ้งหลวง เขาจะชอบทำรัง ตามต้นกระบอก หรือต้นยางนาใหญ่ๆนะครับ ผึ้งผึ้งหลวงเขาจะชอบ นี่ครับ ดู ดูใบไม้ดิครับนี่ ตรงนี้เมื่อก่อนเราทำเป็นร่องน้ำนะครับ เราใช้ เราไม่เราไม่มีไอ้ สปริงเกอร์หรือว่า สายยางรถนะครับ เราขุดเป็นร่องนะครับขุดเป็นร่องนี่ครับร่องน้ำเก่านะครับที่ใบไม้เยอะๆนี่ครับ เราขุดเป็นร่องเสร็จ เราปล่อยน้ำเข้าในร่องครับ นี่ครับน้ำเข้าในร่อง สังเกตว่าจะเป็นรูปโค้งนะฮะ จะเป็นรูปโค้งนะครับต้นไม้เขาจะโค้งนะครับนะฮะ โค้งเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ นี่เราทำลักษณะนี้นะครับ ดูเลยครับปลูกทีนะครับ ทีก็ เห็นไหมครับ เออ อย่าบอกนะครับว่าจะแย่งอาหารกันนะครับ ไม่มีนะครับ มีมีแต่ว่า ต้นไหนต้นไหนจะใหญ่เร็วกว่ากันแค่นี้นะครับ อ่าธรรมชาติเขาจะ จัดสรรของเขาเองนะครับ ต้นไหนที่โตไม่ทันเพื่อนเขาก็จะ อ่าแคะแกนไปเรื่อยนะครับส่วนต้นไหนที่เขา เติบโตได้ดีเขาก็ ลักษณะการพุ่งหาแสง นะครับ เดี๋ยวผมพาท่าน มาดูกระบอกต้นนี้นะครับ เห็ดหาดครับ เยอะนะครับเห็ดหาด มีกระบอกต้นนี้นะครับ ใหญ่เหมือนกันนะต้นนี้กระบอก นู่นต้นหนึ่งครับต้นหนึ่งต้นนู้น นู่นต้นนู้นจริงใหญ่ครับต้นนู้น นู่น นู่นนะครับยอดกระบอก ต้นนู้นใหญ่มากนะครับสุกอยู่ในป่ากล้วยนะ ใหญ่มาก นะครับนี่มีน้ำล้อมรอบลักษณะนี้ครับ อ่าเดี๋ยวพาท่านมาดู บ่อปลานะครับนี่เป็นบ่อปลา บ่อปลาของเราล้อมรอบ นะครับ มีกระท่อมน้อยตรงนั้นเป็น เป็นบ้านผึ้งนะครับ อ่าบ้านผึ้งนะครับตรงนี้บ้านผึ้ง ถัดบ้านผึ้งไปก็จะเป็น อ่า บ้านเป็ดนะครับบ้านเป็ด นี่ มีน้ำล้อมรอบนะครับ ลักษณะพื้นที่ตรงนี้เป็นเกาะนะครับเราทำให้เป็นเกาะ ครับ เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับเราปลูกเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ครับเดี๋ยวค่อยตกแต่งไปเรื่อยๆ ความสวยงามก็น่าจะบังเกิด นะครับ โอเคครับคลิปนี้ ฝากทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ